လေလာလေလာပြပြပြဟဲ့ဟဲ့ဟဲ့ပြထပြ
สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ยึดได้เรียบร้อยกองกำลัง KNU KNLA และ PDF เข้าตีหน่วยทหารพม่าหน่วยสุดท้ายในเมืองเมียวดี แต่กระเจิงวิ่งหนีหางจุกตูด และทำให้กองกำลัง KNU KNLA และ PDF ยึดพื้นที่เมืองเมียวดีได้ 100% และกองกำลังกชิน KIA ยึดเมืองทางทิศเหนือของประเทศพม่าที่ติดกับชายแดนจีนได้หมดทุกเมืองเรียบร้อย และกองกำลัง PDF ใช้โดรนโจมตีลอบสังหารเผด็จการมินอ่องหล่ายในบ้านพัก เมื่อวันที่ 11 เมษายน 2567 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์และกองกำลังปกป้องประชาชน PDF ในประเทศพม่าที่ต่อสู้กับกองทัพพม่าของเผด็จการมินอ่องหล่ายหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองกำลังกะเหรี่ยง KNU KNLA และกองกำลังปกป้องประชาชน PDF ร่วมมือกันถล่มจู่โจมตำแหน่งของหน่วยทหารพม่าหน่วยสุดท้ายนะครับที่ประจำการอยู่ในเมืองเมียวดี เมืองที่ติดกับประเทศไทยนะครับพี่น้องจนทำให้หน่วยทหารที่ 275 ของกองทัพพม่าแตกกระเจิงและวิ่งหนีหางจุกตุดไปเรียบร้อยนะครับ ทิ้งฐานไว้ให้ดูต่างหน้าไว้ให้กองกำลังกะเหรี่ยงไว้เล่นอาวุธของกองทัพพม่าตามภาพวิดีโอที่ปรากฏเลยนะครับ โดยข่าวได้รายงานไว้ว่ากองกำลังกะเหรี่ยง KNU KNLA และ PDF จับมือกันโจมตีฐานที่มั่นสุดท้ายที่ 275 ของกองทัพพม่าแตกกระเจิงใช้โดรนทิ้งระเบิดยึดอาวุธได้อื้อเผยทหารพม่ากว่า 200 คนหนีไปอยู่เชิงสะพานไทยพม่าแห่งที่ 2 นะครับ ซึ่งเมื่อวันที่ 11 เมษายน 2567 ที่ผ่านมาพันเอกเนอร์ดาทูผู้บัญชาการหน่วยปฏิบัติการพิเศษคอบบ้าคอลัมน์กองพล 6 ของกองทัพปลดปล่อยกะเหรี่ยง KNLA นะครับแห่งสหภาพกะเหรี่ยง KNU ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวของสำนักข่าวชายขอบของประเทศไทยนะครับพี่น้องโทรศัพท์ถึงสถานการณ์ในเมืองเมียวดีที่กองกำลังร่วมนำโดยกองกำลัง KNLA กองพลที่ 6 และ 7 จับมือกับกองทัพปกป้องประชาชน PDF นะครับเข้ายึดฐานทหารพม่าที่เหลือฐานสุดท้ายนะครับที่เป็นฐานหน่วย 275 ของกองทัพพม่าของเผด็จการมินอ่องหล่ายนะครับจนสามารถยึดได้เรียบร้อยนะครับตั้งแต่เวลา 4 ทุ่มของวันที่ 10 เมษายน 2567 ที่ผ่านมาแล้วนะครับพี่น้องโดยกลุ่มทหารพม่า 200 คนนะครับในฐานดังกล่าวนั้นได้หนีออกจากค่ายไปนะครับทางหน่วยทหารกองผสมจึงได้เข้าไปเคลียร์ฐานจนภารกิจเสร็จสิ้นเมื่อ 6 โมงเช้าวันนี้นะครับและตอนนี้ทราบว่าทหารพม่ากลุ่มดังกล่าวได้พากันหนีไปที่เชิงสะพานไทยพม่าแห่งที่ 2 นะครับตรงข้ามอำเภอแม่สอดจังหวัดตากของประเทศไทยเราสามารถยึดอาวุธของทหารพม่าไว้ได้จำนวนมาก ในขณะนี้กองกำลัง KNLA ได้พูดว่าฐานทหารพม่าในเมืองเมียวดีไม่มีแล้วแต่กำลังพลพม่าทิ้งฐานพร้อมอาวุธและเครื่องกระสุนและได้พากันไปรวมตัวอยู่ที่เชิงสะพานมิตรภาพแห่งที่ 2 พันเอกเนอร์ดาทูกล่าวไว้นะครับและกล่าวเพิ่มเติมว่า หากทหารพม่าจะทิ้งระเบิดล้างแค้นจะต้องมีการเจรจากันก่อนนะครับหากเจรจาไม่เป็นผลก็จะต้องมีการปฏิบัติการทางทหารกันต่อนะครับและรายงานข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าหน่วยทหารกะเหรี่ยง KNLA และ PDF นะครับได้บุกโจมตีฐานทหารพม่าที่ 275 ตั้งแต่ช่วงเช้าวันที่ 11 เมษายน 2567 ที่ผ่านมาพบว่าทหารพม่านะครับได้มีการติดตั้งซุ้มปืนกลและสไนเปอร์ไว้โดยรอบทำให้ต้องมีปรับแผนโดยในช่วงค่ำได้ใช้โดรนติดอาวุธบินเข้าไปทิ้งระเบิดตามหลุมที่ทหารพม่าประจำการอยู่ครั้งละ4ลำนะครับในที่สุดทหารพม่าจึงได้ล่าถอยเข้าไปพื้นที่ชั้นในของค่าย 275 ทำให้กองกำลังผสมทั้ง KNLA และ PDF จำนวน 200 คนนะครับสามารถบุกเข้าไปได้ในขณะที่ทหารพม่าได้ใช้จังหวะในช่วงชุลมุนหนีออกจากค่าย 275 มาอยู่ที่บริเวณคอสะพานมิตรภาพไทยพม่าแห่งที่ 2 นะครับซึ่งข่าวนี้ก็รายงานโดยสำนักข่าวชายขอบนะครับพี่น้องและสรุปได้ว่าทหารพม่าเสียเมืองเมียวดีให้กับกองทัพ KNU KNLA และ PDF เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องซึ่งคาดว่าทหารพม่าอาจจะมีการตอบโต้ด้วยเครื่องบินรบสวนกลับกองกำลัง KNU KNLA PDF นะครับและคาดว่ากองกำลัง KNU KNLA PDF น่าจะรับมือได้นะครับพี่น้องเพราะว่ากองทัพพม่าใช้เครื่องบินรบโจมตีใส่ทหาร KNU KNLA PDF ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับส่วนมากจะไปโจมตีใส่ประชาชนมากกว่านะครับถ้าโจมตีเราฝ่ายต่อต้านไม่ได้นะครับก็เป็นนิสัยของทหารพม่าที่ทำประจำอยู่แล้วนะครับพี่น้องและกองทัพพม่าเสียเมืองเมียวดีให้กับกองกำลัง KNU KNLA และ PDF ยังไม่พอนะครับยังได้เสียเมืองสำคัญในทิศเหนือของรัฐคชินนะครับที่ติดกับชายแดนจีนหลายเมืองแทบทุกเมืองเลยนะครับจะทำให้กองกำลังคชิน KIA สามารถยึดเมืองเหล่านั้นได้เรียบร้อยนะครับโดยสำนักข่าวคชินนิวรายงานว่ากองกำลังเอกราชคชิน KIA นะครับสามารถยึดเมืองลอยแจ้ในเมืองโมหมอกรัฐคชินทางเหนือสุดของประเทศพม่าได้หมดสิ้นแล้วนะครับและยังสามารถยึดด่านการค้าสำคัญที่เชื่อมกับจีนด้วยนะครับรวมทั้งยึดเงินพม่าได้อีกจำนวนมากซึ่งคาดว่าเป็นรายได้จากการขายและเก็บภาษีโดยตรงของชายแดนแห่งนี้ทั้งนี้กองทัพคชินนะครับได้เชิญธงชาติคชินขึ้นแทนธงชาติประเทศพม่าตามสถานที่สำคัญต่างๆอย่างโรงพยาบาลโรงเรียนสำนักงานปกครองท้องถิ่นเป็นต้นนะครับ และสำนักข่าวอิรวดีรายงานว่ากองทัพกชิน KIA สามารถยึดเงินจำนวน 5,000 ล้านจัตหรือประมาณ 2.3 ล้านเหรียญสหรัฐจากฐานทัพของกองพันที่ 142 ในเมืองลอยแจและทองคำแท่งอีกจำนวนหนึ่งนะครับโดยเงินและทองคำแท่งนั้นถูกเก็บไว้ที่โกดังภายในฐานทัพดังกล่าวนะครับ มันมาจากการเก็บภาษีค้าชายแดนและอาจจะมาจากธนาคารของรัฐบาลด้วยเจ้าหน้าที่รัฐบาลคงคิดว่าฐานทัพเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดแหล่งข่าวกล่าวนะครับและนอกจากนี้ยังสามารถยึดรถทหารได้อีกหลายคันนะครับและอาวุธอีกจำนวนมากด้วยกันทั้งนี้ชาวบ้านในเมืองลอยเจ เปิดเผยว่ากองทัพพม่ากองพันที่ 142 ที่ประจำการอยู่ในเมืองลอยเจนะครับได้ยอมแพ้วางอาวุธโดยทหารพม่าจำนวน 62 คนได้หนีข้ามไปยังประเทศจีนในขณะที่ข้าราชการของทางการพม่านั้นได้เดินทางออกจากพื้นที่ตั้งแต่เมื่อเดือนที่แล้วโดยทางโฆษกของกองกำลังแคชิน KIA นะครับได้รายงานไว้ว่าไม่ทราบว่าทหารพม่าทิ้งฐานทัพไปอยู่ที่ไหนแต่ยอมรับว่ากองทัพ KIA ได้ไล่ทหารพม่าออกจากพื้นที่จริงและขณะนี้เมืองลอยเจนะครับได้อยู่ในการควบคุมของกองทัพกสิน KIA โดยสมบูรณ์รวมถึงด่านค้าสำคัญที่เชื่อมกับมณฑลยูนนานของจีนด้วยส่วนความคืบหน้าในการใช้โดรนทิ้งระเบิดในระหว่างการประชุมของพลเอกโซวินและคณะที่เมืองมะละแมงนะครับทางกลุ่มอัลฟาบัสโดนฟอกซึ่งปฏิบัติการโจมตีครั้งนี้อ้างว่าผู้นำระดับสูงรวมถึงพลเอกโซวินผู้นำกองทัพพม่าอันดับ2รองจากเผด็จการมินองไลคาดว่าน่าจะได้รับบาดเจ็บนะครับซึ่งทางกลุ่มอ้างว่ามีทหารพม่าเสียชีวิตจากเหตุโจมตีครั้งนี้ถึง3นายและบาดเจ็บอีกจำนวนมากนะครับซึ่งหลังจากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวกองทัพพม่าได้ยิงปืนใหญ่โดยไม่สนว่าจะสร้างความเสียหายแก่พื้นที่เพื่อป้องกันการเข้ามาโจมตีของฝ่ายต่อต้านว่าอย่างนั้นนะครับนอกจากนี้ยังมีการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดและในขณะที่กลุ่มอัลฟาโดนฟอกระบุว่าโดรนที่โจมตีคณะพลเอกโซวินนั้นสามารถเจาะระบบป้องกันหลายชั้นของกองทัพพม่าและโดรนได้ติดระเบิดลูกใหญ่และมีพลังทำลายล้างสูงโดยพบว่าระเบิดทั้งสองลูกที่ติดไปกับโดรนนั้นได้ระเบิดตามเป้าหมายโดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 4 เมษายน 2567 ที่ผ่านมาทางฝ่ายต่อต้านเองก็ได้อ้างว่าได้ใช้โดรนติดระเบิดโจมตีบ้านพักของเผด็จการมินองไลที่เมืองเนปิดอร์ฐานบัญชาการสำคัญของกองทัพพม่าได้อีกด้วยนะครับพี่น้องแต่เผด็จการมินองไลไม่เป็นอะไรนะครับฟาดเคราะห์แต่ก็แสดงให้เห็นว่ากองกำลังต่อต้านนะครับสามารถโจมตีบ้านพักของเผด็จการมินองไลได้ด้วยนะครับพี่น้องก็ต้องคอยดูติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดในสงครามพม่ากันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆว่าต่อไปขอบคุณมากครับ